สวัสดีครับ วันนี้คลินิกโรคไตเรื้อรัง โรงพยาบาลห้วยเม็ก ขอเสนอสาระความรู้เรื่องโรคไตให้กับผู้รับบริการทุกท่าน เรามารู้จักโรคไตเรื้อรังกันก่อนครับ รู้ไหมครับ ว่าไตของเราเป็นอวัยวะสำคัญในระบบขับถ่ายของร่างกาย ทำหน้าที่หลักในการกรองของเสียจากเลือดและขับออกทางปัสสาวะ ตำแหน่งของไตอยู่บริเวณหลังช่องท้อง ช่วงเอวทั้งสองข้างของกระดูกสันหลัง ไตมีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่ว มีขนาด 10-12 เซนติเมตร และยาว 5-7 เซนติเมตร หนักประมาณ 120-170 กรัม ในไตประกอบด้วยหน่วยไต เป็นโครงสร้างที่ทำหน้าที่กรองเลือด ไตทำงานมีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของบุคคล หน้าที่ของไต 1. ทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือด เช่น ยูเรีย ครีเอตินีน และสารพิษต่างๆ ขับออกมาในรูปของปัสสาวะ 2. ควบคุมความดันโลหิต โดยการหลั่งของฮอร์โมนเรนิน ซึ่งมีคุณสมบัติในการควบคุมระดับความดันโลหิต 3. ทำหน้าที่ควบคุมสมดุลน้ำและแร่ธาตุ เช่น โซเดียม โพแทสเซียม แคลเซียม 4. หน้าที่กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง โดยหลั่งฮอร์โมนอิริโทรโพอิติน 5 หน้าที่ในการขับกรดและรักษาความเป็นกรดด่างของร่างกาย ดังนั้นเราทุกคนต้องดูแลรักษาไตอย่างดี เพราะไตมีความสำคัญมากในการรักษาความสมดุลและสุขภาพโดยรวมของร่างกายนะครับ โรคไตเรื้อรัง เป็นภาวะที่ไตเสื่อมสภาพและสูญเสียความสามารถในการทำงานไปอย่างช้าๆ เป็นเวลานาน โดยทั่วไปโรคนี้มักไม่แสดงอาการชัดเจนในระยะแรก แต่หากปล่อยไว้โดยไม่รักษา อาจนำไปสู่ภาวะไตวายระยะสุดท้าย ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการฟอกไตหรือปลูกถ่ายไต ทุกท่านเห็นไหมครับ ว่าหากเราไม่รักษาดูไตเรา สุดท้ายเราอาจต้องกลายเป็นผู้ป่วยไตวาย จนต้องทำการรักษาด้วยวิธีการบำบัดทดแทนไตด้วยการฟอกเลือด ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อชีวิต ค่าใช้จ่าย และอื่นๆตามมาครับ เรามาดูสาเหตุและปัจจัยเสี่ยงของโรคไตเรื้อรังกันครับ 1. โรคเบาหวานจะทำลายหลอดเลือดในไต ทำให้ไตเสื่อมคุณภาพและหน้าที่ในระยะยาว ส่งผลในการทำหน้าที่และสุดท้ายก็จะทำให้ไตเสื่อมครับ ดังนั้นเราควรรับประทานยาตามแพทย์สั่ง เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลให้คงที่นะครับ ห้ามหยุดยาเอง หากยาหมดก่อนนัดท่านสามารถมารับยาได้ก่อนวันนัด และควรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบทุกครั้งที่มารับบริการ และควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูง เพื่อเป็นการดูแลและชะลอไตของเราเองนะครับทุกท่าน 2. โรคความดันโลหิตสูง ผู้ที่ภาวะความดันสูง จะทำให้ไตทำงานหนักและเสื่อมลงเร็วกว่าผู้ที่มีระดับความดันปกตินะครับ ด้วยความห่วงใย ท่านใดเป็นโรคความดันโลหิตสูง ควรรับประทานยาความดัน ตามคำสั่งแพทย์ด้วยนะครับ และเมื่อถึงวันนัดคลินิก ท่านใดที่มีโรคร่วมเป็นเบาหวาน ที่ต้องงดอาหารก่อนเจาะเลือดตอนเช้า ท่านสามารถรับประทานยาลดความดัน พร้อมน้ำดื่มก่อนมารับบริการได้นะครับ 3. โรคไตอักเสบ การอักเสบของไตจากการติดเชื้อหรือโรคภูมิคุ้มกันผิดปกติ 4. นิ่วในไต การอุดตันจากนิ่ว อาจทำให้ไตเสียหายถาวร 5. การใช้ยาบางชนิดเป็นเวลานาน เช่น ยาแก้อักเสบกลุ่ม NSAIDs หรือยาปฏิชีวนะบางชนิด 6. กรรมพันธุ์ บางคนอาจมีความเสี่ยงทางพันธุกรรม เช่น ถุงน้ำในไต 7. การติดเชื้อในไตเรื้อรัง เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ไตบ่อยๆ ทำให้ไตถูกทำลาย และการทำงานลดลงได้นะครับ 8. ภาวะขาดเลือดไปเลี้ยงไต ซึ่งมักเกิดจากโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง หรือภาวะช็อกที่ทำให้ไตขาดเลือด ส่งผลให้ไตเสื่อมเรื้อรัง เรามารู้จักวิธีชะลอการเสื่อมของไตในผู้ที่มีโรคไตเรื้อรังกันครับ 1. ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ใกล้เคียงปกติ รับการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเป็นประจำ ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์เกี่ยวกับอาหารและการใช้ยาลดน้ำตาล 2. ควบคุมความดันโลหิต การรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอ รักษาระดับความดันโลหิตของท่านให้น้อยกว่าความดันบน 130 ความดันล่าง 80 มิลลิเมตรปรอท ลดการบริโภคเกลือในอาหาร ท่านควรหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป อาหารหมักดอง ขนมขบเคี้ยว อาหารกึ่งสำเร็จรูป และใช้เครื่องปรุงรสให้น้อยลง เลี่ยงการเติมเกลือ เพิ่มใช้เครื่องปรุงรสให้น้อยลง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 3. การควบคุมน้ำหนักและการออกกำลังกาย โดยการออกกำลังกายระดับปานกลาง 30 นาทีต่อวัน เช่น เดินเร็ว ปั่นจักรยานครับ ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ เพื่อลดภาระของไต 4. การเลิกสูบบุหรี่ 5. หลีกเลี่ยงการใช้ยาเกินขนาดและยาที่เป็นพิษต่อไต 6. ควบคุมระดับคอเลสเตอรอลเพื่อลดภาระต่อไต เช่น ควบคุมอาหารที่มีไขมันสูง การใช้ยาลดไขมันตามคำแนะนำของแพทย์ 7. การดื่มน้ำอย่างเหมาะสม ดื่มน้ำประมาณ 1.5-2 ลิตรต่อวัน เว้นแต่ว่าแพทย์แนะนำให้จำกัดน้ำ หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำหวาน น้ำอัดลม และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 8. การตรวจสุขภาพและตรวจฟังก์ชันไตเป็นประจำ 9. การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหาร เช่น 1. ลดปริมาณเกลือและโซเดียม หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป อาหารหมักดอง ขนมขบเคี้ยว อาหารกึ่งสำเร็จรูป ใช้เครื่องปรุงรสให้น้อยลง เลี่ยงการเติมเกลือเพิ่ม 2. จำกัดโปรตีนให้เหมาะสม เลือกโปรตีนที่ย่อยง่าย เช่น ปลา ไข่ขาว เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน หลีกเลี่ยงการรับประทานโปรตีนมากเกินไป เพราะทำให้ไตต้องทำงานหนักขึ้น 3. จำกัดอาหารที่มีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสสูง หากไตเสื่อมมาก ลดการบริโภคกล้วย ส้ม อะโวคาโด ผักใบเขียวเข้ม นม และถั่ว การชะลอการเสื่อมของไตต้องอาศัยการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ควบคุมโรคประจำตัว รับประทานอาหารที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอันตรายต่อไต และตรวจสุขภาพเป็นประจำ อาการของโรคไตเรื้อรัง โรคไตเรื้อรังเป็นภาวะที่ไตเสื่อมลงอย่างช้าๆ และมักไม่แสดงอาการชัดเจนในระยะแรก แต่เมื่อโรครุนแรงขึ้น อาการจะเริ่มปรากฏมากขึ้น 1. อาการบวมตามร่างกาย เช่น ขาเท้าหรือใบหน้า 2. อาการปัสสาวะผิดปกติ เช่น ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน หรือปัสสาวะมีเลือด 3. คลื่นไส้ อาเจียน หรือไม่อยากอาหาร 4. อ่อนเพลียและเหนื่อยง่าย 5. คันตามผิวหนัง 6. ปวดท้องหรือปวด ดังนั้น หากท่านมีอาการต่อไปนี้ ควรรีบพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพไตทันทีนะครับ เช่น ปัสสาวะผิดปกติ สีเข้ม ปัสสาวะเป็นฟอง หรือมีเลือดปน บวมตามร่างกาย โดยเฉพาะที่ขาและหน้า เหนื่อยง่ายกว่าปกติ หายใจลำบาก คันตามตัวโดยไม่ทราบสาเหตุ นั้นอาจเป็นไปได้ว่าท่านอาจมีระยะไตเข้าสู่ระยะไตวายระยะสุดท้ายแล้วนะครับ และเมื่อท่านมีระยะไตเข้าสู่ระยะสุดท้าย ท่านจำเป็นต้องเลือกวิธีการบำบัดทดแทนไต ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ 1. การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม 2. การล้างไตทางหน้าท้อง ด้วยความปรารถนาดี ทางคลินิกโรคไตเรื้อรัง อยากให้ทุกท่านมีสุขภาพไตที่ดี ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ